โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บุ๋มก่อนแล้วกันนะคะทุกคน ก็กดกันหรือยังเอ่ย ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย เย้
Sing like, sing like, party like.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวแล้วก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอดของบุ๋มนั่นเอง ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนบุ๋มรู้สึกว่ามีสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่ได้ทำเลยก็คือ การไปตามหาปราสาทเนเธอร์ ซึ่ง เฮ้ย เราลืมทำไปได้ยังไง เราเคยไปเนเธอร์แล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยเจอปราสาทนะคะทุกคน ดังนั้นก็คลิปนี้จะเป็นการไปตามหาปราสาทเนเธอร์นะคะ หลังจากที่เราอยู่กับการสร้างมาอย่างยาวนาน <laughs> คือไม่ค่อยได้ผจญภัยเลยแบบมีแต่สร้างนั่นสร้างนี่อยู่เรื่อยเลย เดี๋ยววันนี้ไปตะลุยกัน เดี๋ยวขอเอาท็อตไปเยอะหน่อย เราจะได้ปลอดภัยนะคะ เวลาเราหลงทางอะไรอย่างนี้ อันนี้บุ๋มเตรียมไม้ไปด้วยนะเผื่อแบบอยากสร้างอะไรในเนเธอร์ด้วย แล้วทุกคนดูน้องแมว ตอนนี้บุ๋มยังไม่ได้ชื่อให้น้องเลยอ่ะ ก็ทุกคนสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้นะคะ ว่าอยากให้น้องชื่ออะไร น้องสีขาวแล้วก็ตาสีน้ำเงินด้วยดูสิน้องมองหน้าด้วย หนูกินปลาสุกไหมลูกอ่ะไม่กินนะลูก โอเค โอเค ไปค่ะทุกคน เราจะไม่ชักช้า ไปกันเลย เดนเต้นมาโผล่กันที่เนเธอร์กันอีกเช่นเคยนะคะ อุ๊ย เดี๋ยว อันนี้มาได้ยังไง ตามมาถึงนี่เลยเหรอ โอ้โห ซอมบี้ ซอมบี้มาทำอะไร โอ้โห หวัดดี เดี๋ยวเราหาทางไปกันดีกว่า เนื่องจากว่าบุ๋มเคย ถ้าจะไม่ผิดบุ๋มเคยไปฝั่งนู้นกับฝั่งนู้นมาแล้ว เหลือฝั่งนี้นะคะที่ยังไม่ได้ไปเลย ต้องลองกันหน่อยว่าฝั่งนี้จะมีอะไร ที่บุ๋มพกดินมาด้วยเพราะบุ๋มกลัวแบบท็อตหมดไง <laughs> ก็เลยต้องสำรองดินไว้หน่อย เอาดินมาเป็นที่หมายทางแทนหู น่ากลัวจัง เฮ้ย โอ้โห แล้วลงไปยังไงเลยเนี่ย โอเค number one มากค่ะ ต้องค่อยๆลง โอเค นี่ลงแบบดิจิตอลนะคะ เสียงอะไรอ่ะ ชึบ อ๋อ เสียงไอ้เจ้า Enderman โอ้โห มา ลงมาถึงขนาดนี้แล้ว แต่ว่า ทำไมรู้สึก monster มันเยอะแปลกๆเนี่ยทุกคน อยากขอตัดไม้หน่อยแล้วกัน อยากได้ไม้อันนี้มากเลย จื้อบึ๊บ หวัดดี อุ้ย นี่ก็ตามมาลังควานจัง ไปค่ะ คือท็อตก็นั่นแหละ เราก็จำเป็นจะต้องปักไว้ <gasps> นั่นไง ปราสาทเนเธอร์ นี่หมู่มาแล้วเชียร์ ทางนี้มันต้องมีอะไร แล้วมันก็มีจริงๆด้วย แล้วก็จะปักท็อตข้างบน นั่นนะ เราจะลงไปยังไงก่อนขั้นแรก โอ้โห โอเค มา สงสัยต้องลงแบบดิจิตอลอีกแล้วนะคะ ก็คือจะลงแบบนี้ คือถ้าหากลงแบบนี้มันดีอย่างนึงก็คือเราสามารถมองเห็นทางที่เรากลับได้ด้วยไง เฮ้ยเราแบบ มีหลักการทุกคน แล้วก็ลงมาตรงนี้ ชึบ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  โอเค พอมองเห็นใช่ไหม <laughs> พอมองเห็นใช่ไหมกลัวจะกลับไม่ได้อย่างเดียวอุ้ยดูเกือบตกไปแล้วปิดมาเลย ปิดมาให้ด่วน ตอนนี้ดินก็คือใกล้จะหมดแล้วนะคะยังไม่ถึงปราสาทเลย มา ไหนเอ่ยเอา บังสัก นี่ไงถึงแล้ว ถึงปราสาทเนเธอร์แล้วค่ะ ปึ๊บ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 ปุง ว้าว นี่สินะตัวปราสาท แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยบุ๋มลองวิ่งไปอีเว้ยเกือบตก ใครมาทำหลุมพรางไว้ เฮ้ย ตกใจโอ้โหนี่ไงนี่ไง เยี่ยมไม่ใช่นะหรอกนะบุ๋มต้องทำปกคลิปด้วยนะคะ ดังนั้นก็เดี๋ยวเรามาถ่ายปกคลิปก่อนแล้วกันนะ โอ้ยโอ้ยโอ้โหเบสลูกใจเย็นก่อนใจเย็น <laughs> เราคุยกันได้เสมอ โอเค ปักไว้ปักไว้ปักไว้ขึ้นค่ะ อุ้ยทำไมตกใจ Enderman โอ้โห เจอกรง spawn ของ เบสด้วยค่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งเกิดตอนนี้นะ อ่ะเราปักไว้อย่างนี้มันจะเกิดมันยังเกิดอยู่ดีโอ้ยลืมไปมันไม่เหมือนกัน โอเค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  monster เยอะมากหากล่องหน่อย เฮ้ย เฮ้ยพวกนายตามเรามาแบบนี้มันไม่ดีหรอกเอาจริงมันไม่ดีเลยโอเค โอ้รอดมาได้รอดมาได้รอดมาได้โอ้โหข้างหน้าเรา ไม่น่ารอดอะบุ๋มว่านะ อุปกรณ์เพชรมากซะด้วยสิ ชิบึบชิบึบชิบพึบปึ๊บปึ๊บ เป็นไง ดูสิความห้าวหาญของเรา มันทำให้บุ๋มรู้สึกว่าบุ๋มอาจจะไม่รอดออกไปจากตรงนี้นะคะเดี๋ยวขอกินอาหารก่อน <laughs> โอ้โห น่ากลัวจัดจัด พวกที่มันเป็นห้องต่างๆมันอยู่ตรงไหนอ่ะ มันน่าจะอยู่ในตรงนี้สิถูกต้องมา ไม่น่าทุกคนลาวาทั้งนั้นเลยโว้ย เมื่อกี้วิ่งผ่านกันมาหยกๆเลยโอ้โหวิ่งตามด้วย โห <laughs> ไปทางไหนดีแล้วเนี่ย มาจะมาตะลุยหาของหาอะไรซะหน่อยตอนนี้เอาเป็นว่า รอดตายก่อนก็ได้ค่ะ โอ้ยโอ้ยนั่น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 โดนแล้ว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  โอ้ย จริงๆเลยพวกเบส เรารู้ว่านายแบบเก่งมากเรื่องพ่นไฟไอ้ โอเค อุ้ยตายตายตายอุ้ยเกือบตาย เหลือใจเดียว หิวก่อนแป๊บนึง ไม่มีกล่องสักใบเลยเหรอที่บุ๋มมานี่บุ๋มไม่ใช่นะมาหากล่องค่ะทุกคนปราสาทนี้ไม่มีกล่องเลยถูกต้องไหม หรือบุ๋มมาผิดทางเอง มันฝั่งนู้นจะมีอะไรอีกหรือเปล่านะ จะเอ๊ะ ไม่มีอะไรแต่ว่าไบโอมนี้เท่าที่จะไม่ผิดมันมีสิ่งที่เรียกว่า Netherite ใช่ไหมคะ ซึ่ง Netherite ไม่ได้หากันง่ายๆเราอยากเจอสักครั้งหนึ่งแต่บุ๋มว่านะโอ๊ยแบบ นั่นไง <laughs> พอบอกว่าอยากเจอปุ๊บอ่ะตกลงมาเลย ไม่ใช่ตอนนี้ ดูมีห้อง ไม่ใช่หรอก <laughs> เฮ้ยมันมีลงข้างล่างได้นี่ไง ในที่สุดนะคะเฮ้ยวูดบดบดโบโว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  โอ้โหโอ้ น่ากลัวจัง แต่เราก็อ่ะเหมือนเคยมาแล้ว <laughs> บุ๋มก็ โอเค บุ๋มเคยมาอีกแล้ว โอ้ย เบสนี่มัน บุ๋มว่าเรากลับกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวบุ๋มจะสร้างอนุสรณ์สถานไว้ด้วยเดี๋ยวเรากลับไปสร้างที่ตรงที่เราเป็นประตูวาร์ปมาเนาะน่าจะโอเค เดี๋ยวครั้งหน้าบุ๋มไม่ยอมหรอกเดี๋ยวเราทำประตู Nether ที่ใหม่ก่อน <laughs> เรารู้สึกว่าตรงที่มันสร้างอยู่ตรงนั้นมันบริเวณรอบๆมันไม่ค่อยน่าสำรวจเท่าไหร่เลยบุ๋มทำประตูใหม่แล้วก็วาร์ปมาอีกทีนึงแล้วกันนะคะตอนนี้รีบกลับก่อน ทุกคน Netherite มันอยู่ใน biome อะไรอะใช่ biome เมื่อกี้ป่ะที่มันเป็นเหมือนแบบเป็นหิมะอะไรอะเป็นหมอกๆอะทุกคนถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์กันไว้ด้วยแล้วกันเนาะเผื่อแบบเราอยากจะมาตามหา Netherite อะไรอย่างเงี้ย ต้องลองสัก EP นะคะ แต่ว่าตอนนี้กลับก่อนแล้วกันนะคะ กลับก่อนนะคะเป็นการมาสำรวจจริงๆ <laughs> ไม่ได้อะไรกลับไปเลย เฮ้ย นอกจาก Netherrack นี่ไงดีนะไม่ได้ไกลมากนะคะทุกคนใกล้ๆเอง เราก็สามารถ กลับมายันบ้านของเรา แบบสวัสดิภาพนะคะ แบบสวัสดิภาพเลย จากนั้นบุ๋มมีโปรเจกต์เล็กๆจะมาทำ อะไรตรงนี้หน่อย จุ๊บ1 2 3 4 5จุ๊บ1 2 3 4โอเคโอ้โหหมดพอดีด้วย <laughs> แล้วก็ปลอกเปลือกออกนะคะ จากนั้นมันไม่พอเราก็ต้องตัดเพิ่มนะคะ สักครู่หนึ่ง เดี๋ยวก่อนบุ๋มไม่รู้ว่าบุ๋มจะทำอะไรด้วยซ้ำตอนนี้เดี๋ยวนะ <laughs> ชึบ จากนั้นบุ๋มก็จะเอาโต๊ะคราฟมาวางนี่ไงเห็นไหมบุ๋มเตรียมแผนมาหมดแล้วค่ะ แล้วเราก็เอาอันนี้มานิดนึง มาทำสิ่งนี้แล้วเราก็ทำเป็น สิ่งที่เรียกว่ารั้วนะคะ ปึ๊บ วางตรงนี้ไป มาดูความมั่วของเราไม่รู้ว่าทำอะไรอยู่นะคะแต่ก็ทำไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสแลบนะคะ อันนี้พอไหมอ่ะโอ้โหได้มาตั้ง6อันเนี่ยลองวางดูก่อน บุ๋มน่าจะเก็บมาเยอะกว่านี้เนาะมันก็ได้อยู่มันก็ได้อยู่ ประตูอีกฝั่งหนึ่งก็ทำไม่ได้ก็ใช้นี้ไปแล้วกันนะคะ ได้เหมือนกัน <laughs> ถึงมันจะคนละสีก็เถอะ ชึบชึบชึบ เห็นไหมมันก็ได้อยู่แล้วเราก็ทำกล่องเก็บของทิ้งไว้ในนี้ด้วยสักหน่อยแล้วกันนะคะ นี่ มีกล่องเก็บของตรงนี้เผื่อแบบว่าเราอยากสำรองอะไรไว้บุ๋มขอสำรองอาหารกับ อันนี้ไว้แล้วกันนะโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ <laughs> เป็นการสร้างเล่นๆที่แบบ เสียไม้จริงจังมาก ไปค่ะกลับโลกของเราดีกว่า โอเคค่ะทุกคนเมื่อกี้บุ๋มก็ไปมาแค่แป๊บเดียวเองนะถามว่า อยากเล่นต่อไหมก็อยากเล่นต่อแต่คิดไม่ออกนะคะเดี๋ยวนี้ว่าจะทำอะไรดี <laughs> เดี๋ยวขออันนี้ก่อนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวบุ๋มไปหาแบบ เก็บสิ่งที่เรียกว่า obsidian มาใหม่แล้วเราก็มาทำประตู Nether อีกที่หนึ่งแล้วกันเผื่อมันจะ warp ไปที่ที่ดีกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไอ้นี่เพราะบุ๋มไม่อยากแบบห่างจากประตู Nether ไกลๆไงมันไม่ดีนะเดี๋ยวเรากลับไม่ได้อย่างเงี้ยแย่เลยนะคะอุ้ยมันมีอีกอย่างนึงที่เราสามารถทำได้ เดี๋ยวเราไปขุดอู้ดูแล้วทุกคนบุ๋มเคยเจอประตู Nether ร้างซึ่ง จำไม่ได้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน <laughs> มี obsidian นี่ไงบุ๋มมี obsidian อีกตั้ง9ก้อนนะคะคืนนี้ได้มาจากตอนที่ไปขุดไอ้นั่นแหละเดี๋ยวเราลองไปซ่อมประตู Nether ตรงนั้นแล้วเราก็ลองไปดูว่ามันจะเจออะไรหรือเปล่าเนาะ เฮ้ยน่าไปแน่ๆเลย อุ้ยออกไปได้อีกแล้ว เฮ้ยบุ๋มต้องทุบประตูให้ตลอดเลยไปลูก โอเค ถ้าจะไม่ผิดมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนู้นนะคะว่างๆบุ๋มต้องมาทำประตูข้ามน้ำตรงนี้แล้วแหละ <laughs> ไม่ไหวเลยอยู่ไม่ใช่หรอ นี่ไงตามท็อตไปค่ะ จึ๊บ มันไม่มีท็อตเลยอะทุกคน <laughs> ใช่ไหมเนี่ย โอ้ดูไงมีท็อตอยู่ข้างล่าง ไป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  ปึ๊บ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 จึ๊บนี่ เราก็จะมาเจอทุ่งกว้างตรงนี้ซึ่งท็อตบุ๋มหายไปไหนเนี่ยต้องวิ่งไปตามท็อตก่อนนะคะ มันจะมี เป็นประตูเนเธอร์ร้างอยู่นะคะทุกคนแล้วก็มันจะมีจากนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งซึ่งอยู่ทางนี้แหละบุ๋มมั่นใจเพราะว่าบุ๋มเคยมาแล้วไปดูก่อนแป๊บนึงนะ โอ้โหทุกคนมันต้องขึ้นบนภูเขาด้วยอ่ะ <laughs> ไม่นึกว่ามันไม่ได้ไกลขนาดนี้นะบุ๋มมาผิดทางก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ถ้าผิดก็คือแบบ มันเป็นไปไม่ได้ไปไม่ได้ อ้าวมาเราจะไปไม่ได้มาไกลมากนะคะทุกคนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรหรือเปล่าบุ๋มไม่ค่อยคุ้นทางนี้สักเท่าไหร่เลยนะคะ โอ้ my god โอ้ยไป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  อยู่ไหนแล้วเนี่ย หุบเขา เยี่ยมไปเลยซาร่าเอ๊ะ เราไปทางไหนดีโอ้ยตรงนั้นเดี๋ยวนะตรงนี้ก็มีแสง ตรงนั้นล่ะเมื่อกี้เราเห็นแสงอะไรทุกคน ตรงนี้ก็มีแสง แต่ทำไมทางนี้มีอันเดียวอ่ะหรือว่าเรากลับ <laughs> ไม่รู้เฮ้ย แต่มันน่าจะเป็นทางเดียวกันไหมไม่แน่ใจอ่ะปักทับไปด้วย เผื่อกลับไม่ถูกอุ้ยเริ่มเช้าแล้วค่ะทุกคนเยี่ยมไปเลย <laughs> คิดดูบุ๋มแบบ เพิ่งค่ำแล้วจนมาเกือบเช้าอ่ะต้องมีอู้วิ่งมาเกือบนานขนาดไหนตรงนั้นมีไอ้นั่นมันก็คือนี่ไงอ้าวมันเป็นลาวาทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วประตูที่เราว่ามันอยู่ไหนคะเนี่ยมันจะอยู่ในพื้นที่โล่งๆนะเฮ้ย เฮ้ย เรามาเจอประตูเนเธอร์แห่งใหม่ค่ะทุกคน ซึ่ง ตรงที่บุ๋มเจอไม่ใช่ตรงนี้ oh my god ตรงนี้มีกล่องด้วย <gasps> มี obsidian มีอะไรก็ไม่รู้เราเก็บมาให้หมด มาแล้วบุ๋มจะมาลอง สร้างไอ้นี่ขึ้นมาอีก บุ๋มว่ามันต้องได้ แล้วก็จุดนะคะเผื่อเราจะแบบโชคดีไปเจอปราสาทเนเธอร์นะคะทุกคน ต้องลองไป ไหนดูซิจะโชคดีหรือโชคร้าย โอ้โห โล ตรงนี้คือที่ใด เกิดมากับไบโอไม้สีฟ้าอีกแล้วนะคะ แต่ไม่น่าจะใช่ที่เดิมหรอกเนาะมันน่าจะไกลกันอยู่ เพราะว่ามันไกลกันจริงๆ <laughs> ไม่ใช่ไกลธรรมดา ขอวิ่งสำรวจนิดนึงแล้วกันนะคะ ให้ดูซิ น่าสำรวจดีนะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาสำรวจแล้วกันนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะจุ๊บ